สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ ทั้ง สิบสอง ราศี อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่าน นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นดวงชะตาหลายคนก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ ดาวสามผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมนะครับ พอโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับ บางคนก็สมหวังบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุญนำพาวาสนาส่งนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะ แล้วพอจังหวะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม นะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนเดือนมิถุนายน หลายคนนะครับ ทุกดวงชะตาคุณมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทาง นะครับ ในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง ช่องทางโอกาสลู่ทางต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเบื้องพื้นดวงชะตาของคุณจรมาดี ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะจรไม่ดี เกิดอุปสรรคปัญหาเสียเพื่อนเสียมิตร ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็จะบอกให้คุณไปโดยละเอียดยาวๆไปไปเป็นปีเลยนะครับ นะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ อิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้ก็จะมีดาวโยกย้ายราศีนะครับ ดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี้จะย้ายตำแหน่งเป็นประเป็นอุจจาภิมุขในวันที่สองมิถุนายนหกแปด เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที นะครับ เพราะฉะนั้นดาวย้ายก็มาอยู่ราศีเมษ นะครับ ก็จะเล็งชาวลัคนาราศีตุลโดยตำแหน่ง นะครับ เป็นประเป็นอุจจาภิมุข ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ พุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ เสิร์ชเร็วเป็นผลดีเพราะเป็นเกษตร ตั้งแต่วันที่สามมิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยงคืน สามสิบห้า นาที พุธนี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุน กลับเข้าบ้านจะมีความมั่นคง นะครับ พอวันที่ ดาวต่อมาก็คือดาวอังคาร อังคารนี้จะย้ายราศีเดินเป็นปกติ สี่สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวย้ายช่วงเวลาตีห้าสี่สิบหกนาทีนะครับ ตำแหน่งอังคารเป็นอังคารยอดขุนพล นะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายราศีวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีย้ายเข้าสู่ ราศีเมถุนนะครับ ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ดาวสามดวงนี้อยู่ด้วยกัน ส่งผลดีในดวงชะตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม นะครับ นู่นนี่นั่นมีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี นะ ต่อมาอิทธิพลดาวพุธจะเดินมน นะครับ พุธเดินมนหมายถึงน้ำจะน้อย พุธมนเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด เวลาตีหนึ่งห้านาทีพุธนี้มนเข้าสู่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนพระจันทร์ ดาวพุธในเรือนพระจันทร์ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะ เอ่อ ก็มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์นะครับ ในช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตานี่คือการเปลี่ยนแปลงโคจรของดวงดาวตามราศีจักร นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาจีนนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไป เข้าสู่เดือนม้า เป็นหยิมโง่นะครับ เป็นม้าน้ำนะ น้ำหยิมคือน้ำใหญ่น้ำในมหาสมุทรนะครับ โง่คือม้าเป็นธาตุไฟ นะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับ คนที่จะส่งผลดีกับ กับดวงชะตาก็คือคนธาตุน้ำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหยิมหรือน้ำกุ่ย นะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จการติดต่อสื่อสารต่างๆนานา จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ในดวงชะตา ในเดือนนี้คนปีมะเมีย ปีมะแม่นะครับ จะมีความสุขแบบเพื่อนถูกใจ นะครับ คนปีมะเมียปีขานจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนที่เกิดในปีขาน นะ คนปีมะเมียปีจอเนี่ยจะมีการติดต่อธุระทางด้านการเงินที่ดี นะครับ คนปีมะเมียปีชวดก็อาจจะมีความวุ่นวายใจ นะ เพราะในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ต่างเวลากันนะครับ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในดวงเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ทิศที่ห้ามขุดเจาะก็คือทิศเหนือ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นห้ามทุบขุดเจาะ เพราะไปกระทบซาสัวนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะก็จะมี เรื่องราวทางด้านการบ้านการเมืองที่สำคัญใช่ไหม เอ่อ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ ในเรื่องของชั้น สิบสี่ นะ เอ่อ คุณก็ไปหาฟังกันได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านผู้พิพากษาขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นสำคัญนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ในเดือนนี้นะครับ ก็ฝากหน่อยนึงนะ เอ่อ ก็คุณทักษิณก็ในวันที่ สิบสาม ให้ใส่สีเขียวนะครับ เอ่อ ให้คุณทักษิณเนี่ยใส่สีเขียวในวันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นด้วยดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ เชื่อมั่นว่าศาลเนี่ยนะครับ จะให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเป็นอย่างดีนะครับ เข้าสู่เดือนมิถุนาเนี่ยนะ มันจะมีความวุ่นวายมาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ เออ ฝ่ายหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบสิ้นนะ เออ คุณทักษิณก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ นะ ก็อยู่สู้ไปครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับ ก็สู้ๆไปครับ และอย่าลืมใส่เสื้อสีเขียวในวันนั้นนะครับ เออ นะ เออ พูดเท่านี้แหละ <laughs> นะ อันนี้มาต่อนะครับ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากซึ่งดาวสามผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีนะครับ บางคนบอกพอดาวย้ายเสร็จปุ๊บไม่สบายทันทีป่วยเป็นหวัดนู่นนู่นนี่นั่นนะ เอ่อ ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะสุขภาพของตัวเองแล้วก็ของผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ ในช่วงนี้ถ้าชาวราศีมังกรนะ คุณจะไปทำศัลยกรรม ไปฉีดโอท็อป ไปดึงหนังหน้าอะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้ยังไม่ควร เพราะว่าอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้นะครับ ไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าคุณจะทำคุณก็ต้องไปทำช่วงนู่นน่ะ ปลายปีก็คือตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นสามารถทำได้นะครับ มาพูดถึงอิทธิพลดาวดวงแรกซึ่งโคจรโยกย้ายราศีก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาดาวศุกร์เนี้ยย้ายวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที ศุกร์นี้ย้ายเข้าสู่ภพพันธุนะครับ ง่ายๆ ดาวศุกร์อยู่ตรงไหนรักตรงนั้น ในดวงชะตาดาวศุกร์ไปอยู่ในภพพันธุคุณเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างดี ในช่วงระยะเวลานี้ ศุกร์โดยตำแหน่งเป็นป่าและเป็นอุจจาภิมุขในดวงชะตานะครับ ดาวศุกร์นี้เป็นดาวเจริญภพปุตตะ บุตรบริวารมักจะอยู่ติดกับบ้าน ไม่ไปไหน นะครับ ก็ถือว่าดีนะอยู่ติดบ้าน นะ และดวงชะตาของคุณเนี่ยบางคนนำเอางานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้านก็ได้ในเรื่องของการงานต่างๆนะครับ ถ้าเรื่องงานในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่คิดการไกล คิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ คุณจะคิดในเรื่องของงานต่างๆนู่นนี่นั่นนะ ก็ว่าไปของชาวลัคนาราศีมังกร และเพียงเท่านั้นไม่พอ ดาวศุกร์อยู่ภพพันธุ ได้อัมพุ องค์เกณฑ์นะครับ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีของชาวราศีมังกร ถ้าดวงคุณดีนะ ลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าดาวศุกร์คุณเสียเป็นกาลี มันไม่ได้ จะมีอุปสรรคมีเรื่องเสียหายต้องระมัดระวัง นะครับ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพุธ ดวงชะตาพุธนี่จะเสิร์ชอย่างรวดเร็วฟ้าบ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน สามสิบห้า นาที พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ราศีเมถุน โดยอยู่ในภพอาริตำแหน่งเป็นเกษตร อุปสรรคปัญหานั้นเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นชาวราศี มังกรเนี่ยนะครับ คุณต้องคิดว่า เอ๊ะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ ถ้าคุณสามารถแก้ไขได้ มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ อันนี้ก็ให้คุณอยู่เฉยๆดีที่สุด จะไม่เจ็บตัวในดวงชะตา แต่ในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะ ยังไงชาวราศีมังกรคุณทำได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไร จะมีคนอิจฉาริษยาคุณในช่วงนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ทำไมถึงมีคนอิจฉาล่ะ ถ้ามีคนอิจฉาแสดงว่าเขาต้องเห็นคุณได้ดีได้ดี มีความสำเร็จ มีชีวิตความอยู่ที่ดี มีความสุข มีเงินมีทอง นะ แสดงว่าคุณได้แน่นอน เพราะจะมีคนอิจฉาคุณในช่วงนี้ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของ คำพูดคำจาไปด้วยนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาดาวอังคารย้ายราศีวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีห้าสี่สิบหกนาทีนะครับ ดาวอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์ในภพมรณะ ในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้พันธุมรณะ ถ้าคุณเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินอย่างเงี้ย คุณจะขายได้ประสบความสำเร็จ หรือบางคนอาจจะมีบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับ เอ่อ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด คนราศีมังกรเนี่ย นะ คุณจำไว้ไปเช้าเย็นกลับ แต่ถ้าคุณอยู่บ้านตลอดเวลา มันจะมรณะในตัว เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องยุ่งยุ่งอยู่บ้านแล้วรู้สึกร้อนหงุดหงิดนู่นนี่นั่น ต้องเดินทางหน่อยครับ แล้วดี ถ้าคุณมีบ้านหลายหลัง เอาวันนี้นอนนี่ วันนั้นนอนนั่น โยกย้ายไปจะถือว่าเป็นการแก้ดวงในดวงชะตา นะ แต่ข้อเสียก็คือจะส่งผลให้คุณเนี่ยมักเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆในดวงชะตาในช่วงระยะเวลา สี่สิบห้า วันนี้นะครับ และในเรื่องของโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ หรือโชคลาภนั้นจะหมดเปลืองไปกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนในดวงชะตาของคุณ นะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพอาลี เป็นราชาโชค ในดวงชะตาของคุณเนี่ยมรณะอาลี ปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นอยู่ไกลตัว ไม่ได้ส่งผลต่อชาวราศีมังกร หรือความมรณะนั้นวิ่งเข้าหาอาลีและศัตรู ศัตรูคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับ คนราศีมังกรพยายามสวดมนต์ ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองคนมังกรดาวพระราหูเป็นเกษตร หมายถึงคุณจะมีเงินเป็นก่อเป็นกรรม แต่ว่าราหูค้นทรัพย์ เวลาคุณจ่ายก็จ่ายเยอะ <laughs> นะ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ให้ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง ความอยากได้อยากใคร่อยากมี อยากซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น นะครับ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่กลัวใครซะด้วย นะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะ การเงินของคุณในช่วงนี้ก็ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึง เพราะพุธยังเกาะนวัง อ่า ไม่ใช่ ราหูยังเกาะนวางดาวพุธ และเป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์ตลอดทั้งเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นคนราศีมังกร คุณจะต้องกล้าในการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในเรื่องของการเงิน คุณจำไว้ ถ้าคุณจะลงทุนก็ลงทุน ไม่ลงทุนก็ไม่ลงทุน ต้องเด็ดขาดด้านการเงินนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาว อ่า พระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดยัง อ๋อยัง อันนั้นพูดเรื่องการเงินโอเค อาทิตย์บอกไปแล้ว นะ ในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพุธอีกนะครับ ดาวพุธนี้จะเดินมนในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด เวลาตีหนึ่งห้านาทีพุธนี้เดินมนเข้าสู่ ราศีกรกฎในภพปัตตนิ นะถือว่าดวงชะตาในเรื่องของความรักเนี่ยนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็มีโอกาสได้พบเพศตรงข้ามเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องรักษาศีลห้าข้อให้ดีเพราะว่าจะมีคนสวยมีเสน่ห์เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาอาลิปัตตนิ บางคนเนี่ยคู่ครองซึ่งเดิมเดิมไม่ค่อยสนใจอะไรแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมาสนใจในช่วงนี้ก็ได้ในเรื่องของความรัก นะครับแล้วก็คุณก็จะมีความสำเร็จ นะอาจจะมีคนที่มีชื่อเสียงเข้ามามีหน้ามีตาในสังคม นะครับหรือคนรักคู่ครองคุณจะมีความสำเร็จ อะไรบางอย่างก็ได้ ของชาวราศีมังกร นะครับนะ เอ่อเพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระจันทร์เพ็ญนี้อยู่ที่ราศีพิจิก ภพลาภะ ก็ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาในเรื่องของโชคลาภ นะครับคู่สัญญาเจรจาคนรักคู่ครองนำโชคลาภมาให้ ของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับเอ่อแล้วก็พระจันทร์ก็จะดับ พระจันทร์จะดับในวันที่ สิบ ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระจันทร์ดับอยู่ที่ภพอาลี เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคนิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณนะระวังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยจะต้องรอบคอบให้มากในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การปรับปรุงซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ดีขึ้น นะครับในเรื่องของระบบการทำงานหรือในเรื่องของเครื่องยนต์กลไกต่างๆปรับให้เข้าที่เข้าทางในเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของของมีคมมีดบาดกระดาษบาดสัตว์มีพิษกัดต่อยนิดนึงของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง ของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ